ข้างนอกเป็นกล่องสีดำแบบนี้นะครับ เป็นโลโก้ Nike สีเงิน แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเป็นโลโก้ Nike สีเงินเงินนะครับ แต่ตัวรองเท้าผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็จะมีคำว่า Nike ID เห็นป่ะท่านผู้ชม มันก็จะเงาเงา เปิดกล่องแล้ว อันนี้ก็จะมีแท็กของผมที่สั่งทำนะครับ สั่งทำ คู่นี้ได้ที่ญี่ปุ่นนะครับ โตเกียว เป็น custom เป็นคู่แรกในชีวิตผมเลย นะยังไม่เคยใส่มันด้วย เป็น Air Max Zero Custom นะครับ ก็จะมีจุดๆที่ผมสั่งทำไว้ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นพลาสติกที่ผมติดโซกันรอยไว้ใต้พื้นนะครับ ผมจะติดโซกันรอยไว้ เพื่อว่ากันไม่ให้แบบฝุ่นหรืออะไรเกาะพื้นแบบถนอมพื้นรองเท้านะครับ ผมจะตัดแล้วก็มาแปะไว้ บางคนเขาติดแบบทั้งอันเลยเนี่ยมันมีร่องเยอะไง เห็นปะจุดด้านล่างเนี่ย เป็นจุดที่ผมสั่งทำในคอมพิวเตอร์ไง และผ้าด้านหน้าเป็นผ้า Flyknit ของ Nike นะครับเป็นผ้ายืดๆ แล้วก็จะมีคำว่า Air Max Zero อันนี้เป็นตัว custom ซึ่งตัว custom เนี่ย เชือกมันจะไม่ reflect เหมือนตัว Limited ตัวเก่า จะเป็นสีกลม อันนี้เป็นสีดำไง แล้วก็เป็นลายจุดที่ผมสั่งทำ custom แต่ตัวเนี้ยตรง reflect ของเขาก็คือจะมีตรงโลโก้ Nike นะครับ จะมีตรงโลโก้ Nike แล้วก็ พื้นด้านหลังก็จะเป็น Air Max ตัว Custom ID นะครับ ก็จะมีเขียนคำว่า Nike ID อย่างนี้ครับ ตรง soft คือถ้าของแท้มันจะดูง่าย ของแท้ตรงรอยเย็บมันจะเป็น เห็นไหม อันนี้คือรอยเย็บ handmade ของเขา ด้านในใต้ soft ด้านนอกก็จะเขียน Nike ID มีจุดๆ อันนี้เป็น Air Max Zero ครับตัว custom นะ Jogger สมัยก่อนเขาฮิตไงคู่เนี้ย ผมสั่งทำไว้นานแล้ว แต่เพิ่งเอามาใส่ไง ก็มารีวิวของ Nike ID มา ก็ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe ให้อ๋องด้วยนะครับ